สวัสดีทุกคน ฉันเคยเป็นครู แต่ตอนนี้ฉันเกษียณแล้ว โอกาสที่ทำให้ฉันได้เข้าร่วมฝึกกับ Siberian Wellness คือฉันได้เข้าร่วมโปรแกรมสุขภาพของผลิตภัณฑ์สุขภาพของ Siberian Wellness ซึ่งฉันได้รับผลลัพธ์ที่ดีในทันที ในช่วงเวลาสั้นๆ สามถึงหก เดือน ปัญหาสุขภาพของฉันดีขึ้น ฉันแข็งแรง และคล่องตัวเหมือนผู้หญิงอายุ สามสิบ ต้นๆ ในช่วงเวลาของโควิด สิบเก้า เช่นตอนนี้ ฉันและเพื่อนๆ ได้รับการฉีดวัคซีน และผลลัพธ์ก็น่าทึ่งมาก เพราะฉันใช้ผลิตภัณฑ์ของ Siberian Wellness ฉันจึงมีสุขภาพที่ดี ไม่มีปัญหา และเพื่อนของฉันสองคน มีไข้หลังฉีดวัคซีนเป็นเวลา สาม วัน พวกเขาเหนื่อยล้าทั้งตัว ส่วนฉันแข็งแรง และมีความสุข และฉันรู้สึกดีมาก ฉันอยากขอบคุณบริษัท ที่ช่วยให้ฉันได้ดูแลสุขภาพของฉันได้ดีขึ้น และให้โอกาสฉันได้ช่วยเหลือผู้คน ฉันยังช่วยหลายคนดูแลสุขภาพของพวกเขา และยังช่วยให้ผู้คนจำนวนมาก ได้รับแหล่งรายได้ และฉันยังแนะนำทุกคนด้วยใจที่ว่าเมื่อเรารู้จักกับ Siberian Wellness เราจะเห็นเมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยความรักทุกวัน เพื่อให้เรามีพลังงานเต็มที่ เพื่อมีชีวิตที่สุขภาพที่ดี ทำให้เรามีโอกาสมอบคุณค่าความรักให้กับทุกคนทั่วเวียดนามและทั่วโลก